<laughs> พี่หน่อยลองสิอ๋ออันนู้นอันนู้น อันนี้มันช่วยอะไรเนี่ย
ความไหวกล้าม
อ๋อ ทำแขน
สากลหนึ่งแล้วต่อยเป็น ความไวครับ
มันต้องได้จังหวะมาด้วยเนาะ
ผมไม่ได้ต่อยมาสามสิบกว่าปีแล้วไง
อ๋อ
ดูแล้วอ่ะ อ่า
ไม่ได้เน้นแรงใช่ไหมเน้นบริหาร
มันได้หัวไหล่พวกเนี้ยช่วงอย่างเนี้ย
อืม
ตอนไม้ต่อยต่อยสองยก
เอาพี่หน่อยลองสิ
มันก็มันมันมันเป็นจังหวะของมัน
โอเคพี่หน่อยขอบคุณมากเนี่ยการเป็นตลกการอะไรเนี่ยแต่คือจะอัตโนมัติใช่ไหม
ไม่เป็นจริง อ่าเกงแดงสามารถอันนั้นดีตึงนะ
อย่าเที่ยวไปเดินคู่กันบ่อยสิพี่หน่อยกับพี่โชคเนี่ย นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวจะหาว่าผมอามแกเหมือนกันจริงๆคล้ายๆกันมากเลยเห็นไหมล่ะ
ฝาแฝดฮะ พี่น้องคานตามกันมา
<laughs> ว้า ว้าแฝดที่พัดภาค พี่หน่อยบ้านอยู่ที่ไหน
อยู่บางบัวทองครับ
อ๋ออันนี้อยู่พิษโลก
อ๋อ อยู่ลาดประดูครับบางบัวทอง
คล้ายๆกันไปดูที่ทางนู้นก็คุยอะไรกัน
สามารถพยัคฆ์อรุณนะคะ นี่อาจเราอยู่ที่นี่กันกี่วันนะ
สองคืน เช้าวันที่สามสิบเอ็ดถึงจะออกและนอกนั้นประจำอยู่ที่นี่เลย ใครจะมาทำบุญมาได้แต่มาแท็กซี่ มาสนทนาธรรมก็มาได้
เขาถามว่าเรามาทำไมย้ายมาที่นี่อ่ะ
อยากจะย้ายมาเขานิมนต์มาก็มาเป็นพระเนาะ
ช่วย
ก็มาแล้วเนี่ยมาเพราะว่าเป็นพระเขานิมนต์มาเราก็มา พี่ศรีแกเป็นอะไรวะสภาวะเหรอ